จะขึ้นเหนือล่องใต้ก็หายห่วง เพราะผมมีศูนย์ฟอร์ดคอยดูแลใกล้ชิดแบบเนี้ยดีต่อใจสุดๆ ดีต่อสุขภาพรถ ฟอร์ดให้คุณอุ่นใจ ด้วยการตรวจเช็คสภาพทั่วไปฟรี 30 รายการ ดีต่อความปลอดภัย ฟรีการปัดน้ำฝน มูลค่าสูงสุด 800 บาท เมื่อเปลี่ยนผ้าเบรกและแบตเตอรี่ ดีต่อกระเป๋าเงิน รับส่วนลดเพิ่มทันที 500 บาท เมื่อซื้อแพ็กเกจ Oil Safe Pack แบบ 3 ครั้ง และส่วนลดสูงสุดถึง 2,500 บาท หรือผ่อน 0% กับโปรแกรมบำรุงรักษารถยนต์ตามระยะ SSP ดีสุดๆ ซื้อยางกู๊ดเยียร์3เส้นวันนี้ ฟรี 1 เส้น พร้อมผ่อน 0% นาน 6 เดือน ด้วยบัตรเครดิตกสิกร ดูแลดีขนาดเนี้ย ดีต่อมา ดีต่อไป ดีต่อใจ ให้ฟอร์ดดูแล นำรถคุณไปเข้าศูนย์ฟอร์ดตั้งแต่วันนี้ถึง 30 เมษายนนี้นะครับ